สนา
คะน้าหลังบ้าน
ผ่านหิมะมาแล้ว ยอดยังได้กิน อื
ตักข้าวนะคะ น้ำพริกเดี๋ยวนี้ยายจ๋าใช้รู้สึกว่าไม่กล้าเอาแดงล้วนๆเหมือนแต่ก่อนนะ
อร่อยมาก
อ่า ไม่เผ็ดใช่ไหม
<laughs> เผ็ดอยู่แต่ว่าไม่ได้แบบ จี๊ดขึ้นสวรรค์ลงนรกไม่ไหว
อืม
อันนี้จะกินแบบเกาหลี
พี่นุชมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลานอย่าเพิ่งตื่นอย่าเพิ่งตื่น
อย่าเพิ่งนะ
หลานอย่าเพิ่งตื่น นี่
ได้เห็ดได้บรอกโคลี่
อืม
ผักกลัวไม่พอวิ่งออกหลังบ้านหาคะน้า
อืม
เดี๋ยวจะไปหว่านผักชีพี่นุช โทรหาผัวแล้วว่า เธอ ต้องแวะร้านค้าให้เมียนะ
ตอนนี้มีเมียเป็นกระต่าย
เพราะพรุ่งนี้เช้าเมียไม่มีผักกิน ลูกเอ่อโอ้โหมาตื่นอะไรตอนนี้เนี่ย อือไม่เน้นข้าวนะ น้ำพริกส้มอีกเสีย
สองคนในเตียงเดียว
อืมว่าไปอันนี้ค่อยไม่เคยมานึ่งกิน หวานเจี๊ยบเลย
โคลาบี้ใช่ไหม
เนี่ย
อืม
หวานเจี๊ยบเลย ปลาตัวโตๆ
แซ่บมาก มันไม่ได้หลอกใจนะแต่ว่าจริง
อืม อืมหลอกก็หลอกเถอะมาหลอกให้ยิ้มหวานๆหน่อยก็ได้
แล้ว แล้วอาหารแบบเนี้ย
อือหือ
บอกเป็น
อยู่กันด้วยใจปันนี้จะมานั่งหลอกใจกันอยู่อ่ะอืม นะ
หรือหรือว่าเรากินด้วยกันมันเลยอร่อย
เออเอาจริงๆ อือหือ เออเนี่ยพริกรสนุ่มหน่อยนะคะ
อืม อืมมัน
ฮัลโหลเออเมาแล้วก็สุด
อย่างนี้น่ารัก
ทำสิ่งที่เราชอบกินถ้ากินกับเราด้วยก็โอเค แต่ถ้าอืมมาสั่งสิ่งที่เราไม่ชอบเราก็ไม่ทำให้กินนะรุ่นเนี้ยอืมไม่ขัดใจตัวเองนะ
จะกินมือก็เกรงใจเพราะว่าหลานเล็ก
เอากินไปแล้ว
เผ็ดอืม
อืม เห็ดแก้เหลืออยู่หน่อยนึงเอามานึ่งเนี่ยยังเหลืออีกนิดนึงนะคะ อืม ว่าไปหมาน้อยมันนอนนานแล้วนะ อืมเจ้า น้องนายตั้งแต่มายังไม่ตื่นเนาะเกินสองชั่วโมงอยู่นะนานแล้วจะจ่ายเข้าครัวเจ้าตัวเล็กตัวใหญ่เพิ่งจะนอน น้องนาวา อืมแซ่บ นึ่งแครอทตอนเช้าก็อร่อยนะพี่นุช แครอทไข่ วิตามิน หวานหวาน อืม เน้นที่ผัก
ตัวเล็กอย่าร้องอย่ากวนดิตัวใหญ่จะตื่น
พอดีตั้งพระเจ้าหลอนตื่นนะแม่ อือ รู้สึกปะ แย่เลย
กินข้าวกำลังอร่อย
อือตื่นมาทำไม อืม สงสัยต้องเปลี่ยนเวรกันกินนะยาย
ห้ามเสียงดัง
เราอยากกินข้าวอ่ะ กระปองกระปองมาเยอะอยู่ทางนี้ แม่ลูกอ่อน
คนนี้จ๋านะ
นี่
ของพ่อจะตื่น
อืมแซ่บแซ่บ พริกแบบมีพริกหยวกอยู่ในตู้แข็งที่ปลูกของปีที่แล้วแล้วก็พริกเขียวอ่อนที่เก็บมาผสม อืม น้องเมย์มากินข้าวกินข้าวนึ่งปลานึ่งผักน้องเมย์ สรุปจะนั่งด้วยกันจอยด้วยกันสรุปว่าหลานตื่นนะคะ แหนงกระหล่ำ แหนงคะน้า
กำลังอร่อยเลยอ่ะ
อือหือ
ยายจะกิน
โอ้ย
ใส่น้ำพริกก็ยังลืมเลย ลืมเลยใส่น้ำพริกก็ยังเนี่ย อุ้ยอุ้ย อืมอืมกำลังอร่อยอืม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  อืม
ตื่นมาทำไม อืม อืมว่าไปเราได้สูตรแล้ว ชอบไอ้นี่
อืมอืม
มันหวานมากเลยเพราะปกติส้มตำเรามันจะไม่ออกหวานขนาดนี้พอเรามานึ่งหวานกว่านะ อืม
ค่อยเอาเวลาค่อยเอาใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวอะแล้วตักมากินอร่อยแล้วไม่ไม่เปื่อยเละด้วยนะ
ใช่ อือหือ วันนี้ทุกอย่างนึ่งหมด อืม หัวโคโลบี้นึ่งอร่อย แต่ไปช่วงนี้กำลัง คุณยายหิวหลานก็ได้กิน <laughs> หลับต่อไหม
ของเจ้าหลับแล้ว
อืม
ไอ้ของค่อยมันจะตื่นนะดิ
หาเร่งเลย speed speed
อืม
ลูกใครเนี่ยไม่ได้ท้องกับเขานะมานั่งเลี้ยงลูกเขาเนี่ยเจ้าเนี่ย
อยากจะซอยมือก็ไม่ได้หลานมาเล็กมือ
วันนี้มาเจอหน้าน้องบ่นว่าไงรู้ไหมหันหน้ามาใกล้ๆเลยเข้ามาใกล้ดิพี่นุช แกยังเหลืองไม่หายเลยเขาไม่เจอพี่ปองเหลืองเห็นแต่พี่ปองดำๆขี้ลี่ขี้ลี่นะบอกระวังเจ้าของจะน็อกอดหลับอดนอนวะ อืม รักษาใจเจ้าของก่อน แล้วก็พร้อมฮะมากินข้าว
รักษาอยู่ รักษาอยู่ของเขาเนี่ยเขาเป็นไงล่ะเขาน็อกเลยฮะเขายังบนน็อกเด้
ต่างคนต่างบอกกันนะ อันนี้นอกกระดูก
อืม ไอ้แค่เหลืองเด้
แต่ เจ้าหัวใจนะ
อืม
อืมเจ้านี่พลังกำลังใจนะ
ก็แค่ ก็ก็แค่ล้มคลิบลงไปเฉยๆขาอ่อน
อืมว่าไปจะจากกินพริกรสชาตินี้ได้ก็ถือว่าเก่ง
อืม
ถูกใจป้าปอง เผ็ดหน่อยๆเพราะปกติถ้ากินพริกในแบบนี้ยายจ๋าไม่กินเลยบอก พี่ปองบอกเอายอมเอามันอร่อย
วันนี้อร่อย
อืม
เนี่ยบอกจริงๆวันนี้อร่อย
เผ็ดนุ่ม
อืม
สวัสดีครับพี่นาง วันนี้ยายจ๋ากินข้าวค่ำ
เนี่ยจริงๆแล้วมันต้องจับมือคุยจะแซ่บปาก
อือฮึ
แต่เนี้ยมันจะล้างมือไม่ทัน
อืม สะใจถ้าเป็นบ้านเราเวลาค่อยไปบ้านเด้อจะไปเห็นค่อยนึ่งผักเด้อแบบนี้แหละ สะอ่อนเนาะ
อันนี้ของนี่
ผัก ผักหวานบ้าน
ขาอ่อน
เออยอดขาอ่อนโอ้โห
อืมต้นขานะข้างในอ่อนๆ
อือหือ พี่ปองพุง
อืม
พุงปลายกให้
อืม จะอมอืม
อือหือดอกแค
อืม
ผักหวานบ้าน
เขาชอบยอดอ่อน
ผักหวานบ้านอ
อืมื
ม
ยอดแขกระหว่างยอดกับดอกที่เขาชอบชอบยอดมากกว่า เหมือนแคฝรั่งเขาก็กินยอด
อืม เพราะอย่างไปเมืองไทยเนี่ยหมูเนื้อเขาก็ไม่ค่อยกิน จะปลาจะอาหารบ้านเฮาซะมากกว่า เจ้านั้นหลอนตาใสแป๋ว
ของเจ้าแหละ
นอนนานแล้ว แซ่บแซ่บ
ยายจ๋าหลานที่วายๆมันยายจ๋าเลย
หลานใครอ่ะ เชื้อไม่ทิ้งแถว หลานใครอ่ะหน้าไม่เหมือนค่อยซะหน่อยนะ <laughs> บอกไอ้มิ้วเนี่ย หลานใครมาเอาไปเด้อหน้าเหมือนใครอ่ะ ได้ยินไหมแล้วมาดูน่ะ <laughs> อืม เห็ดอันนี้นึ่ง เหนียวกึดๆเหมือนขาไก่นะ หมดละแต่เหลืออยู่หน่อยนึง เหลืออยู่อีกทีนึง เห็ดสวีเดนนั่นน่ะ เจ๊ส่งมาให้นะคะ ตั้งแต่น้องมุ้ยไปเนาะน้องมุ้ยเอามา อืม เห็นไหม อยากให้ไปดูในในเป